นี่คือสรุปข้อมูลสำคัญสำคัญนะครับ เกี่ยวกับโกดังให้เช่าที่ประชาอุทิศ 33 คือถ้าคุณกำลังขยายธุรกิจ แล้วแบบมองหาโกดังไซส์กลางๆที่มีออฟฟิศในตัวย่านฝั่งธนนะครับ ที่นี่น่าสนใจมากเลย เหมาะกับการทำเป็นศูนย์กระจายสินค้าสุดๆ โอเค มาดูกันเรื่องแรกเลย เรื่องทำเลครับ ตัวโกดังเนี่ยตั้งที่อยู่ที่ประชาอุทิศ 33 ซึ่งมันใกล้ถนนสุขสวัสดิ์มากแค่กิโลครึ่งเอง ข้อดีก็คือการเดินชันเข้าออกเมือง หรือจะวิ่งไปสมุทรปราการก็สะดวกสุดๆ แถมยังเชื่อมกับถนนเส้นหลักๆ อย่างพุทธบูชาหรือว่าพระราม2ได้สบายเลย ต่อมาประเด็นที่ 2 มาดูเรื่องตัวโกดังกันบ้าง พื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 390 ตารางเมตร มีออฟฟิศให้ในตัวด้วยนะครับ แต่จุดเด่นจริง ๆ เลยนะ คือข้างในมันโล่งมาก ไม่มีเสากลางเลย แปลว่าอะไร ก็แปลว่าคุณจะวางของจัดลายผลิตยังไงก็ได้เต็มที่เลย ไม่มีอะไรมาเกะกะ ที่สำคัญนะ หลังคามีฉนวนกันความร้อน แล้วก็มีช่องให้แสงธรรมชาติเข้าด้วย คือโกดังก็จะไม่ร้อนแถมยังประหยัดไฟได้อีก สุดท้ายครับ เรื่องค่าใช้จ่าย ค่าเช่าเนี่ยอยู่ที่เดือนละ 52,000 บาท สัญญาขั้นต่ำก็คือ 1 ปี ตอนทำสัญญาก็เตรียมเงินมัดจำ2 เดือน แล้วก็ค่าเช่าล่วงหน้าอีก 1 เดือนนะครับ ส่วนค่าน้ำค่าไฟอันนี้คิดตามมิเตอร์เลย แต่ว่าจะมี VAT 7%เพิ่มเข้ามา อ๋อ ราคานี้เขารวมภาษีที่ดินให้แล้วนะ แต่ยังไม่รวมพวกอากรสแตมป์กับภาษีหักหน้าที่จ่าย สรุปง่ายๆเลยนะครับ ที่นี่คือโกดังขนาดกำลังดี ในทำเลเชื่อมต่อสะดวกที่มีเงื่อนไขและค่าใช้จ่ายชัดเจน พร้อมให้คุณเริ่มธุรกิจได้ทันทีเลยครับ